สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็มาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคยเนาะครับเนาะเช้านี้ คุณตาวิถีไทยจะเอาต้นไม้อะไรมาให้ชมเนาะเพิ่นบอก <laughs> วันนี้ก็เอาต้นไม้มงคล ที่มีนามว่าคล้าขุนแผนนะ สวยๆงามๆเห็นบ่นี่ท่านผู้ชมนี่ คล้าขุนแผน จัดเป็นไม้ดอกไม้ประดับที่มีความสวยงามไม้ฟอกอากาศพร้อมได้ท่านผู้ชมเอ้ย และก็เป็นไม้มงคลโอ้คุณตาวิถีไทยว่า คือคักแท้คักได้ เพราะว่า ต้นอันนี้นะปลูกไว้ที่ไหนก็จะมีเสน่ห์เมตตามหานิยมปกป้องคุ้มครองเห็นบ่อยู่ยงคงกระพันชาตรีได้ เพราะว่าขุนแผนเด้เห็นบ่นี่ ขุนแผนอยู่นำผู้ที่มีเวทมนต์คาถา มีวิชาอาคมขุนแผน เก่งฉกาจชายฉกรรจ์ ชาตินักรบเห็นบ่ขุนแผนแสนสถาน รบ10 ครั้งชนะ10 ครั้ง ปฏิโท คุณตาวิถีไทยแม่นอิหลีบอกเพิ่นว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล <laughs> โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คุณตาวิถีไทยว่าโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับฟังคือกัน ต้นไม้มงคลนี่มันเป็นความเชื่อมันเป็นความสุข ของส่วนบุคคลเนาะบางคนก็เชื่อบางคนก็บ่เชื่อบางคนก็โอ้ต้นไม้ซื่อๆนะคุณตาวิถีไทย นอกจากความงามแล้วก็บ่มีหยังดอก <laughs> ก็บ่ว่ากันเนาะท่านผู้ชมเนาะเป็นความเชื่อ ผู้จัดการโรงแรมเพิ่นบอกว่าคุณตาวิถีไทยเอ้ย คล้าขุนแผนนี่ ผมสิเอาไปปลูกไว้ตรงบริเวณป้ายทางเข้าโรงแรมมันงามเพิ่นว่า เวลาที่ลูกค้าผ่านไปผ่านมานี่ มองเบิ่งนี่ เขาบ่ได้มองเบิ่งโอ้นกนกนกท่านผู้ชมทางใดล่ะ ทางใดทางใดทางใดนี่เบาะนี่เบาะนี่เบาะ นี่นี่นี่แถวแถวนี่แหละท่านผู้ชม เสียงคือสิโตใหญ่เติบ ห้อง สกุณา มาร้องเพลงบรรเลงประกอบ คำบรรยายของคุณตาวิถีไทยเนาะมารีวิว คุณตาวิถีไทยมารีวิวแล้ว เรามา ร้องเพลงกันเถอะเพิ่นว่า <laughs> ขอบคุณบรรดาสกุณานะ คุณตาวิถีไทยนอกจากผมจะเอาไปปลูกไว้ที่บริเวณป้ายทางเข้าโรงแรมแล้ว ผมยังเอาไปปลูกไว้ในสวน ต้นไม้มงคลของโรงแรมพร้อม เพราะว่าอย่าง เพราะว่าเวลาที่แขกมารับประทานอาหารเช้า อาหารเที่ยงอาหาร เย็นก็สิมองออกไปทางด้านกระจกเนาะทางนอก เห็นต้น เสน่ห์ขุนแผนอันนี้ต้นเสน่ห์ขุนแผนเนี่ย ตระหง่านอยู่นะปาทิโท หลายคนก็ถาม ผู้จัดการโรงแรมครับ ที่อยู่ด้านนอกนั่นน่ะ มีใบลายๆเหมือนเอา สีขาวมาขีดมาแต้มอะไรน่ะคือต้นคล้าขุนแผนใช่ไหม ผู้จัดการโรงแรมบอกว่าใช่ครับ แล้วทางโรงแรมเนี่ยมีจำหน่ายหรือเปล่าครับมีขายไหม พวกเราอยากซื้อเอาไปปลูกครับ โอ้ทางโรงแรมของเราไม่มีนโยบายในการจำหน่ายครับแต่เรามีนโยบายในการที่จะมอบให้เป็นกระเช้าของชำร่วยให้กับทุกคน ที่มาเป็นลูกค้าของโรงแรมโอ้ งั้นก็แสดงว่าเราก็มีโอกาสได้นะสิผู้จัดการใช่ไหมครับ <laughs> ถูกต้องครับถูกต้อง ท่านเข้าใจถูกแล้ว หลังจากที่เช็คเอาท์ออกนี่หมดกิจกรรมเราก็จะมีต้นไม้มงคลหลายๆชนิด มามอบให้กับทุกๆท่านที่มาเป็นลูกค้าของโรงแรมของเรา โอ้ และในวันนี้ใครที่เช็คเอาท์ออกเราก็จะมีคล้าขุนแผนนี่มอบให้1กระเช้าของชำร่วย ป้าทิโท ดีใจขนาด แล้วผมอยากได้ต้นกระเช้าของชำร่วยต้นไม้อื่นได้ไหมครับได้ครับ เป็นพวกบอนสีนี่ราชินีแห่งใบไม้ก็มีแก้วสารพัดนึกเห็นไหมนี่แก้วสารพัดนึกก็มี หรือจะเป็นต้นเทียนฝรั่งที่อยู่ด้านหลังสวยๆงามๆหัวใจเศรษฐีนี่อยู่ด้านนู้นเห็นไหมเนี่ย แต่วันนี้พระเอกของเรื่องของโรงแรมก็คือนี่ ต้น คล้าขุนแผนซึ่งวันนี้ กำลังจะผลิใบออกนะแสดงถึงความชื่นชมยินดีมาสั่นโอ้ได้การผมนี่ ไปพักอยู่ร้อยยันเอ็ดเจ็ดย่านโรงแรมบ่เคยมีที่สิได้ต้นไม้มงคลหรือว่าแนวใดที่สิมาเฮ็ดเป็นกระเช้าของชำร่วย มีแต่โรงแรมของผู้จัดการนี่แหละว่า ผู้จัดการเพิ่นก็มีแผนประชาสัมพันธ์โรงแรมเพิ่นคือกันเพิ่นก็ติดป้ายชื่อโรงแรมในกระเช้าของชำร่วยอันนี้นะติดไว้ เวลาที่กระเช้าของชำร่วยอันนี้ไปอยู่ไสนะ ป้ายชื่อโรงแรมของเพิ่นก็สิไปอยู่หั่น โอ้ เป็นการประชาสัมพันธ์แบบแนบเนียนที่สุด <coughs> ขออภัยครับ บัดนี้ ในห้างทองเพิ่นบอกว่าคุณตาวิถีไทย ต้นคล้าขุนแผนนี่ ผมสิเอาไปปลูกไว้ในกระถางมังกรนะกระถางน้อยๆเป็นตะแพงนะ และก็เอาไปเฮ็ดเป็นกระเช้าของชำร่วย มอบให้กับลูกค้าที่มาซื้อทองแลกเปลี่ยนทองและก็ขายทอง นี่เฮ็ดเป็นกระเช้าของชำร่วย ซื้อทองแล้วก็มอบอันนี้พร้อมนี่เด้อตาเด้อนี่เด้อยายเด้อนี่กระเช้าของชำร่วย เป็นการคืนกำไรให้ลูกค้า นี่ยายรับไปยาตารับไป มาหาคนก็แจก5ต้นนะ มาน้ำเดียวเด้มาน้ำเดียวก็แจกคนละต้นปฏิโท ผัวเมียมาซื้อทองเด้ซื้อแหวนทอง มาซื้อแหวนทองกับแหวนคนละวงเนาะ เอาคนละต้นไปหรือเมียเสียเอาอีกต้นนึง ผัวเอาต้นนึงก็ได้นะเลือกได้เพราะมี กระเช้าของชำร่วยที่เป็นต้นไม้มงคลนี่หลากหลายชนิด บาดนี้มาถึงโรงเรียนประถม คุณครูเพิ่นยกกระถางต้นคล้าขุนแผนอันนี้เข้ามา นักเรียนลูกๆนักเรียนนะเพิ่นเว้า เป็นอย่างจังห้องลูกๆนักเรียนเพราะว่าครูนี่มีคนเปรียบเปยมีคนเว้าว่าครู ก็เหมือนกับพ่อแม่ผู้ปกครองคนที่สองนะเพิ่นอยู่กับเฮาตั้งแต่ป.1 จนถึงป.6 มีความผูกพันบางทีก็กว่าฮอดพ่อแม่อีกในช่วงนี้นะในช่วงนี้นักเรียนที่สิเชื่อครูกว่าฮอดผู้ปกครองได้ เชื่อครูคุณครูบอกมาอย่างนี้ค่ะคุณพ่อคุณครูบอกให้ทำอย่างนี้ครับคุณแม่เห็นบอก ปฏิโท เชื่อคุณครูกว่าฮอดผู้ปกครองพ่อแม่อีกพ่อแม่ต้องยอมนะเพราะว่าช่วงนี้ ครู มีบทบาทที่สุดตั้งแต่ 7:30 จนถึง 5 โมงบางเทื่อ 4:30 เพราะท่านในเมื่อ ผู้ปกครองยังบ่มาหลับนะต้องอยู่กับครูไปก่อน ครูก็อยู่กับนักเรียนลูกๆนักเรียนเพื่อนล่ะจนกว่าผู้ปกครองสิมารับจังสิได้เมื่อเฮือนเบิ่งหนู บ่ให้เขาฮ้องว่าพ่อแม่คนที่สองได้อย่างไร วิถีไทย เอาเธอวาดได้หรือเปล่าเพิ่นว่าเพิ่นฮ้องลูกวิถีไทยนะ <laughs> วิถีไทยบอกว่าครับ คุณครูครับ ผมจะพยายามวาดให้ได้สวยที่สุดเท่ากับที่เป็นธรรมชาติของเขาได้ขีดเส้นมาทำมาว่าซั่น ครูครับ วิถีไทยถามต่อ ถ้าผมจะเอาต้น เสน่ห์ขุนแผนต้นคล้าเสน่ห์ขุนแผนนี่มาเป็นต้นไม้เศรษฐกิจคือ มาเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ขาย จะได้ไหมครับครูครับ ครูตอบว่าดีมากวิถีไทยเพราะว่าเดี๋ยวนี้นี่ คนที่ขึ้นมาจากกรุงเทพเนื่องจากหนีภัยโควิดเนาะ ขึ้นมาตั้งหลักปักฐานอยู่บ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองบางคนมาเปิดร้านขายส้มตำบางคนมาเปิดร้านขายอาหารตามสั่งบางคนมาเปิดร้านขายของเบ็ดเตล็ด บางคนมาเปิดร้านขายต้นไม้ นี่วิถีไทย มันอะไรที่แบบ มันเป็นเรื่องที่ดีมากผมว่าคุณครูสนับสนุนนะครับครับขอบคุณมากครับครู บัดนี้ ในระดับมหาลัยนะ ระดับมหาลัยนี่ต้องพูดถึงเรื่องการศึกษาค้นคว้าการวิเคราะห์วิจัยการรวบรวมข้อมูล ศึกษาโดยละเอียดตั้งแต่ชื่อของต้นไม้อันนี้ตั้งแต่ชื่อของต้นคล้าขุนแผนนี่ ถิ่นกำเนิดประวัติของเขาโดยแท้จริงนี่มาจากประเทศไหน ใครเป็นคนตั้งชื่อคล้าขุนแผนแล้วชื่อภาษาอังกฤษเขามีไหมถ้าเป็นชื่อของต่างประเทศนะเป็นอากาศลักษณะนิสัยของเขานี่อยู่บรรยากาศแบบใดแดดร่มรำไร หรืออยู่แบบ เป็นแบบ ละอองเมฆแบบนี้หรือว่ามีหมอกคล้ายๆอันเป็นละออง อยู่ในชื้นๆเนาะ สิ ป่งได้ดีแบบนี้ เอามารวบรวมเป็นข้อมูล อาจารย์เพื่อนก็สิสั่งข้อมูลเข้าไปทางแอปพลิเคชัน LINE ติ้งติ้งติ้งนิสิตนักศึกษาห้องนี้ สัปดาห์หน้าเราจะมารวบรวมเกี่ยวกับต้นคล้าขุนแผนนะเป็นเล่มไว้เพื่อประโยชน์สำหรับคนที่จะศึกษาหาข้อมูลในลำดับต่อไป ไปลงพื้นที่ชุมชนหมู่บ้านหรือว่าไปดูในตำรับตำราที่มีนักวิชาการเขียนไว้หรือว่ามีหน่วยงานอะไรที่เขียนไว้เกี่ยวกับประวัติของต้นคล้าขุนแผน ไปหาเบิ่งมา เวลาที่เอาข้อมูลมาพวกเธอก็ต้อง เอา เจ้าของนะเจ้าของข้อมูลนี้มาพร้อมคือให้เครดิตเนาะ สัมภาษณ์คุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าปราชญ์ชาวบ้านที่อยู่ในชุมชนหมู่บ้านเนี่ยถามเพื่อนซื้อหยังตาอันนี้ มันปลูกไว้มันดีแบบใดเมตตามหานิยมแบบใดแน่ ถามเพื่อนนะถามเพื่อนแล้วก็ถ่ายรูปเพื่อนมาพร้อม หนังสือเล่มใดที่เขียนไว้เกี่ยวกับต้นคล้าขุนแผนนี่ก็เอามายกมาแล้วก็เอาบรรณานุกรมเพื่อนมาเขียนไว้พร้อมอันนี้เด้อนี่เด้อนี่เด้อ บาดนี้พอมาถึง วันที่สิเฮียนเสาร์อาทิตย์นะนักเรียนห้องนี้เสาร์อาทิตย์ วิถีไทยก็มาเรียนห้องนี้พร้อมอาจารย์มอบหมายให้วิถีไทยเธอมา present คนแรกวิถีไทยออกมาออกมาว่าซั่น <laughs> ครับ ออกมาวิถีไทยก็มา present หน้าห้อง พูดถึงประวัติความเป็นมาที่ตัวเองได้ข้อมูลมาไปศึกษามา มาเว้าเป็นต้นเป็นตอน คนจดก็จดคนถ่ายวิดีโอก็ถ่ายนะรวบรวมข้อมูลข้อใดที่มันเป็นอันเดียวกันกะเขียนไว้กลุ่มนึง ให้แยกที่มันข้อแตกต่างกันเนาะชื่อประวัติความเป็นมา หรือชื่อต่างๆ จนครบทุกคนนะเรียงกันทยอยกันออกมา จนนักเรียนคนสุดท้ายนักศึกษาคนสุดท้ายบัดนี้พอเรียบเรียมเข้าเล่มเข้าบทเข้ายังเรียบร้อยแล้ว อาจารย์ก็บอกว่าโอ้ แม่นอยู่ดอกในห้องสมุดนี่มันอาจสิมีความปลอดภัยในระดับหนึ่งเพราะว่าคนที่สิเข้าไปใช้ห้องสมุดเนาะ จะต้องผ่านจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิ Social Distancing สวมหน้ากากอนามัยล้างมือด้วยเจลแต่พอเข้าไปทางในแล้วเขาก็บ่ฮู้ว่า ใครบ้างที่มี เอเลี่ยนคือโควิด -19 นี่ฝังตัวอยู่เนาะโอ้เขาอาจสิยังบ่ฮู้ตัว ก็เลยว่าโอ้ เอาจังซี่ซะ อาจารย์จะให้พวกเธอ สร้างเว็บไซต์ขึ้นมา สร้าง TikTok ขึ้นมาสร้าง YouTube ขึ้นมา สร้าง Facebook ขึ้นมานะ Instagram ขึ้นมาแล้วก็ให้พวกเธอเป็นแอดมิน แต่ละช่องแต่ละโปรแกรมแล้วก็เอาข้อมูลที่ได้มานี่ ที่เรารวบรวมในวันนี้นี่ คีย์ลงไปนะคีย์ลงไปใน โปรแกรมนั้น YouTube TikTok เพจเว็บไซต์นะเพื่อที่จะให้คนที่อยากได้ข้อมูลนี่ บ่ต้องไปห้องสมุด คือ แค่มีมือถือมีเน็ตมีโน้ตบุ๊ก มีคอมพิวเตอร์ก็โหลดเข้าไปคลิกหาข้อมูลใน Google ในเว็บไซต์ของเราใน YouTube ของเรา ก็สามารถได้ข้อมูลครบ บาทิโททิโท ขอบคุณอาจารย์มากๆและก็นักศึกษาห้องนี้มากๆที่ได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับต้นคล้าขุนแผนนี้ไว้ให้นะโอ้เป็นประโยชน์อย่างมาก อาจารย์ที่เฮ็ดเกี่ยวกับวัตถุมงคลเพิ่นบอกว่า คุณตาวิถีไทยเอ้ย เสน่ห์คล้าขุนแผนนี่เป็นต้นไม้แห่งความมีเสน่ห์นะ ปลูกไว้อยู่ไสก็สิมีเสน่ห์อยู่หั่น ปลูกไว้อยู่ที่ไหนก็จะมีเมตตามหานิยม ใครเห็นใครรักใครเห็นใครชอบ เป็นต้นไม้แห่งการปกปักรักษาคุ้มครอง อยู่ยงคงกระพันชาตรีมาสันเหมือนขุนแผนรบ10 ครั้งชนะ10 ครั้ง เป็น นักรบที่เก่งฉกาจได้ขุนแผนนี่ ถือว่าเป็นชายหนุ่มที่มีความเก่งสามารถนะ ที่และก็มีครูบาอาจารย์ได้ร่ำเรียนโอ้โหผีเสื้อตำรับตำรา วิชาการในเรื่องของไสยเวทต่างๆก็มีก็พอมีนะ และยังมีโตซ้อยอีกคือกุมารทองเบิ่งหนู ป้าทิโท บ่แม่นธรรมดาบ่แม่นธรรมดาหรือว่ามีม้าสีหมอกพร้อมบอกคือขุนแผนนี่เหรอมีอยู่บ่ คุณตาวิถีไทยก็ยังบอกเก่งเรื่องวรรณคดีปานใดนะ ปะทิโททิโท <laughs> บัดนี้ เวลาที่สิพูดเรื่องเกี่ยวกับข้อความเชื่อนี่ คุณตาต้องบอกว่านี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อคุณตามันจังสิบ่ผิดพรบคอมพิวเตอร์ครับว่าซั่น นายห้างทองกับผู้จัดการเพิ่นเป็นหมู่เดียวเนาะเพิ่นบอกว่าโอ้ มื้อนี้สิไปหากินข้าวเช้าอยู่ร้านอาหารตามสั่งของคุณยาย ร้านอาหารตามสั่งของคุณยายนี่อยู่ตรงกลางระหว่างโรงแรมกับห้างทองนะก็มาบรรจบกันพอดียายกับข้าวเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ในห้างทองกับผู้จัดการ เว้าพร้อมกันนะ พร้อม กันที่ความหมายคำว่าพร้อมกันนี่บ่แม่นอาหารคือแบบคือกันได้ผู้จัดการนี่ข้าวผัด ไข่ดาว ส่วนในห้างทองนี่ กะเพรารวมไข่ดาวกินแล้วก็แซ่บๆนะ กินข้าวน้ำซ้ำปลาเสร็จแล้ว ยายเราก็ยกเอาคราขุนแผนอันนี้เข้ามาโอ้ งามยายเอ้ยพวกเธอดูสิ มันเป็นต้นเดียวกันกับที่คุณตาวิถีไทยเอามารีวิวเมื่อเช้านี้หรือเปล่าวะสันดูพวกเธอดูลายของเขาสิ สองหนุ่มบอกว่าโอ้ เป็นต้นอันเดียวกันคุณยายครับ แล้วมันก็สวยงาม งามกว่าของคุณตาวิถีไทยอีกมาสันโอ้ <laughs> ขอบคุณคุณยายมากๆที่ช่วยชีวิตผมมาสันเพราะว่ามีลูกค้าโทรมา ผู้จัดการ พรุ่งนี้ผมจะไปพักที่โรงแรมของผู้จัดการนะ ผมอยากได้เสน่ห์คล้าขุนแผน โปรดช่วยจัดให้พวกเราด้วยมาสันครอบครัวเพื่อนโทรมาผมก็ตอบว่าครับ ทั้งที่ยังบ่มีเสน่ห์ค่าขุนแผนเลย ในห้างทองก็เช็คเช่นเดียวกันมีคนโทรมาคุณยายเอ่ย ในห้างทองพรุ่งนี้ผมจะไปซื้อทอง ไปซื้อแหวนแต่งงานที่ห้างของท่าน อยากได้เสน่ห์ขุนแผนและก็รายการอื่นๆนะ ภรรยาผมว่าที่ภรรยาผม อยากได้ต้นเสน่ห์นางกวัก อันนี้เสน่ห์ขุนแผนนี่ของผมมันว่าผมขอให้ท่านจัดให้หน่อยนะครับ <laughs> ผมก็ตอบว่าครับ <laughs> ฮะโอและสำหรับมื้อนี้เนาะ ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใสมาใสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกปกป้องคุ้มครองท่านและก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจาก โควิด -19 เนาะท่านผู้ชมเนาะ ให้พบเจอแต่สิ่งดีๆสิ่งที่เป็นมงคลในชีวิต สำหรับพระเอกของเรื่องในเช้านี้ก็คือ คล้าเสน่ห์ขุนแผน ไม้มงคล ครับ ท่านผู้ชม